เฮ้ย ทำไมชั่งน้ำหนักแล้วเนี่ยน้ำหนักไม่เท่ากันเลยสักวันนะเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมน้ำหนักเราเนี่ยชั่งแต่ละวันเนี่ยไม่เคยเท่ากันเลยเดี๋ยววันนี้โค้ชปูแน่นมีคำตอบให้ครับจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไป
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผม ผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สาเหตุหลักๆครับที่น้ำหนักตัวของเราเนี่ยชั่งในทุกเช้าหรือทุกวันเนี่ยนะครับมันไม่เคยเท่ากันเลยครับสาเหตุนะครับผมมันมาจากภาวะที่เรียกว่า weight fluctuation แล้วก็ hormonal fluctuation นั่นเองครับภาวะ weight fluctuation ครับผมก็คือการที่น้ำหนักของเราเนี่ยมันมีอาการขึ้นขึ้นลงลงจากการเก็บน้ำในร่างกายของเราครับถ้าวันนี้เราเป็นคนที่ดื่มน้ำน้อยใช่ไหมผมหรือว่าดื่มน้ำมากนะครับระดับของน้ำในร่างกายเนี่ยนะครับก็จะมีความแตกต่างกันนะครับผมทำให้ตัวของน้ำหนักตัวของเราเนี่ยมันมีความแปรเปลี่ยนไปแต่การที่น้ำหนักตัวของคุณเพิ่มขึ้นหรือลดลงในช่วงวันเดียวของคุณแบบนี้นะครับมันไม่ได้สื่อถึงว่าคุณมีการลดลงของไขมันส่วนเกินหรือมีการสะสมในส่วนของไขมันส่วนเกินครับคุณจำเป็นที่จะต้องดูกระจกหรือวัดในส่วนของเครื่องวัดองค์ประกอบร่างกายที่ใช้ตัวของกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำมาวัดว่าตัวของ body fat ของคุณเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ครับอันนี้คือจะเป็นตัวที่แม่นที่สุดครับแต่อย่างไรก็ตามครับหลายๆคนเนี่ยนอยเกี่ยวเรื่องของน้ำหนักตัวใช่ไหมครับสิ่งที่ผมบอกได้อย่างแรกเลยนะคือถ้าเกิดว่าคุณดื่มน้ำน้อยเกินไปครับร่างกายจะทำการเก็บกักน้ำเพื่อเจือจางแร่ธาตุประเภทโซเดียมที่อยู่ในร่างกายของเราครับผมถ้าประกอบกับการที่คุณเป็นคนที่กินเค็มหรือว่ากินอาหารที่มีโซเดียมสูงแล้วครับจะทำให้คุณมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้นจากการที่ร่างกายของคุณมันพยายามเก็บน้ำนั่นเองครับในขณะที่ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณดื่มน้ำเยอะใช่ไหมครับผมร่างกายจะมีการขับน้ำออกจากร่างกายตามธรรมชาติโดยปกติครับมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้คุณเนี่ยในบางวันอาจจะมีน้ำหนักที่ลดลงก็ได้เนื่องจากว่าการเก็บกักน้ำในร่างกายของเรามันลดต่ำลงครับเลยทำให้คุณเนี่ยมีระดับของน้ำหนักตัวที่มันลดต่ำลงครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะเช็คว่าตัวของ body fat ของคุณเนี่ยนะครับหรือว่าตัวของมวลไขมันของร่างกายของคุณเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงครับผมมีวิธีการสองอย่างหลักๆด้วยกันครับหนึ่งคือการขึ้นเครื่อง in body หรือขึ้นเครื่องวัดกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำครับก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยรู้เลยว่าเออตัวเลขจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับกับสองคือการใช้คาลิปเปอร์นะครับหนีบในส่วนของ skin fold คือหนีบในส่วนของไขมันที่อยู่บนหน้าท้องต้นแขนต้นขาของคุณเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นตัวช่วยอีกเช่นกันที่ทำให้คุณเนี่ยรู้ถึงตัวของ body fat ของคุณครับแต่ถ้าเกิดว่าน้ำหนักคุณขึ้นจู่ๆขึ้นมาวันหนึ่งหนึ่งกิโลอะไรเงี้ยนะครับผมกิโลครึ่งนะครับหรือจู่ๆน้ำน้ำหนักของคุณหายไปแบบกิโลสองกิโลนะครับมันไม่ได้สื่อว่าไขมันส่วนเกินของคุณอ่ะมันลดต่ำลงหรือเพิ่มขึ้นครับแต่มันเป็นเรื่องของน้ำในร่างกายของคุณมากกว่านั่นเองครับแต่ว่าในเหตุผลที่สองนะผมจะเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่าไป
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผม เพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผม แล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
การที่ร่างกายของเรามีการเพิ่มขึ้น หรือลดลงของน้ำหนักตัวแบบพรวดพราดนะครับผมหรือว่าไม่เคยเท่ากันเลยนะครับเกิดจากสภาวะ hormonal fluctuation ครับเหตุการณ์นี้มักจะเกิดขึ้นกับผู้หญิงครับผู้หญิงเมื่อเข้าสู่ช่วงนั้นของเดือนครับผมร่างกายจะมีการลดลงของระดับของฮอร์โมนเอสโตรเจนลงมีการลดลงของระดับของฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนลงครับทำให้ร่างกายของเขามีการเก็บกักน้ำเพิ่มมากขึ้นและความแปรปรวนของฮอร์โมนทำให้เขาเนี่ยมีการกินในส่วนของอาหารประเภทแป้งน้ำตาลปริมาณที่แบบผิดปกติไปครับทำให้มีการเพิ่มขึ้นของน้ำหนักตัวของผู้หญิงเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยคือเป็นเคสที่แบบปกติเลยครับดังนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้นะผมคุณอยู่ในช่วงนั้นของเดือนครับในช่วงที่กำลังจะมีประจำเดือนหรือว่ามีประจำเดือนอยู่ครับผมให้คุณรู้ไว้เลยว่ามันเป็นเรื่องของฮอร์โมนครับหรือถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของผู้ชายครับถ้าเกิดว่าเรานอนน้อยมีความเครียดสูงนะผมก็เป็นผลทำให้ระดับของฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือว่าฮอร์โมนของความเครียดเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นทำให้คุณมีการเก็บกักน้ำในร่างกายเพิ่มมากขึ้นหรือมีการสูญเสียกล้ามเนื้อหรือทำให้คุณรู้สึกหิวแล้วก็อยากแป้งและอยากน้ำตาลเพิ่มมากขึ้นทำให้การทานอาหารคุณมันแปรเปลี่ยนไปครับผมทำให้คุณมีการเพิ่มขึ้นของน้ำหนักตัวของคุณได้เช่นกันครับดังนั้นนะครับผมหลักๆแล้วมันก็มีสองเหตุการณ์นี้ครับผมนั่นก็คือเรื่องของน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้นจากการที่ร่างกายมีการเก็บน้ำกับสองครับผมคือเรื่องของฮอร์โมนครับซึ่งทั้งสองอย่างนี้มีการสัมพันธ์กันครับแต่ยังไงก็ตามครับผมสำหรับคนที่ชั่งน้ำหนักทุกวันครับคุณไม่จำเป็นจะต้องนอยครับการที่เรารู้ในส่วนของน้ำหนักตัวของเราเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่สายนอยใช่ไหมคุณไม่ควรชั่งทุกวันชั่งเต็มที่เนี่ยสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งนี่ก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วครับส่วนตัวผมผมชั่งสัปดาห์ละครั้งนะผมหรือถ้าเกิดว่าหลายๆคนครับผมนะที่อยู่ในช่วงของการลดไขมันและไม่ต้องการที่จะเครียดมากชั่งสัปดาห์ละสองครั้งพอคือช่วงกลางสัปดาห์กับช่วงสุดสัปดาห์ครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการวัดน้ำหนักของคุณว่าแบบเออมันมีการพัฒนาไปถึงไหนแล้วน้ำหนักของเราลดไปตรงไหนแล้วหรือตัวของ body fat ของเราเนี่ยมันไปอยู่ที่จุดไหนแล้วอันนี้ก็จะเป็นวิธีการวัดน้ำหนักหรือชั่งน้ำหนักที่เหมาะสมที่สุดที่ทำให้คุณไม่เครียดแล้วก็จะได้รู้ด้วยว่าตัวของพัฒนาการของน้ำหนักตัวของคุณเนี่ยมันไปอยู่ที่จุดไหนครับผมนะครับดังนั้นฝากไว้เลยครับผมกับตัวของน้ำหนักตัวครับมันไม่ได้มีผลมากขนาดนั้นครับผมยกเว้นแต่ว่าคุณเป็น obesity คืออ้วนแบบหนักเป็นร้อยกิโลร้อยยี่สิบกิโลเนี่ยอันนี้คือต้องซีเรียสเรื่องของน้ำหนักครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้อ้วนอะไรมากมายครับผมให้ดูที่ body fat เป็นหลักก็จะดีที่สุดครับผมก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดความดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ